สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ณัชชาพยากรณ์นะคะ ต่อจากนี้ไปเป็นการพยากรณ์ดวงของชาวราศีพฤษภนะคะ ในปีพ.ศ. 2564 นะคะ เป็นดวงรวมทั้งปีนะคะ ดูรายปีไปเลยนะคะ ก็สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึงวันที่ 13 มิถุนายนนะคะ ก็เรียกได้ว่าปี 2564 นี้นะคะ เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ไปสู่เป้าหมายที่นำไปสู่ความสำเร็จตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะคะ จะเจริญก้าวหน้าไปสู่จุดที่มั่นคงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภนะคะ ก็ลองมาติดตามดูนะคะว่าจะมีจุดไหนอะไรยังไงนะคะ ที่จะช่วยให้ท่านไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ ไปติดตามกันเลยนะคะ ในตำแหน่งที่1นะคะ ได้ไพ่10ถ้วยเนาะเป็นดวงของปัจจุบันนี้นะคะ ตัวตนของท่านนะคะ ก็เรียกได้ว่าในช่วงนี้ก็มีความ สุขกับครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นช่วงขึ้นเริ่มต้นปีใหม่ก็ได้นะคะ ที่มีการเฉลิมฉลองนะคะ มีความสุขดีนะคะ ในปี 2564 นี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ไปสู่เป้าหมาย ตามความสำเร็จตามที่เราตั้งตามที่เราวางเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหน้าที่การงานหรือแม้แต่ความรัก และทุกๆอย่างที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะคะ จะเจริญก้าวหน้าไปสู่จุดหมายที่คุณตั้งไว้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อเราวางจุดหมายเอาไว้แล้วนะคะ ก็เดินไปตาม ที่เราวางเอาไว้นะ เป็น step step ไปนะคะ ข้ามขั้นตอนไม่ได้นะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จแล้วกันเนาะ ตามที่เราวางเอาไว้นะคะ ในการเรียนการศึกษานะคะ ได้ไพ่ Queen นะคะ Queen of Wands นะคะ ก็เรียกได้ว่า คุณเป็นคนที่มีสติปัญญาดี มีคนสนับสนุนในเรื่องการเรียนนะคะ เรียนรู้สูงที่สุดเท่าที่คุณอยากจะเรียนนะคะ เท่าที่คุณต้องการจะเรียน ก็เรียกได้ว่ามีคนส่งคุณนั่นเองนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะคงแก่วิชาชอบสมาคมกับผู้ที่มีความรู้ความสามารถ เรียกได้ว่าเป็นคนชอบศึกษาหาความรู้นั่นเองนะคะ หาความรู้อยู่เรื่อยๆ หาความรู้อยู่ตลอดเวลานั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นการเติมไฟ เป็นการเติม เหมือนกับเราลับมีดให้คมอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ในตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านนะคะ ก็เรียกได้ว่า สำหรับ คนที่ทำงานประจำคุณก็จะได้ไต่เต้าไปในหน้าที่การงานได้สูงที่สุดในตำแหน่งที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้ เช่น ถ้าในหน่วยงานราชการ ก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นรัฐมนตรีนะคะ คุณเก่งที่สุดทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะได้สานต่อธุรกิจครอบครัว รวมทั้งงานของตัวเองไปด้วยนะคะ เรียกได้ว่าทำควบคู่กันไป การงานจะสะพัดมาก มีงานเข้ามาหลายทาง ยิ่งถ้างาน นั้นๆ ถ้ามีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วก็นะคะ ก็เรียกได้ว่า จะทำให้คุณยิ่งอยากจะทำให้มีผู้คน รู้จักผลิตภัณฑ์ของเรามากขึ้นนะคะ ก็เรียกได้ว่า เยี่ยมไปเลยทีเดียวนะคะ ก็ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ที่จะทำให้เรามีลู่ทางทำมาหาเงินได้เพิ่มมากยิ่งยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ในเรื่องออนไลน์การโซเชียลอะไรต่างๆนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะไพ่ King of Pentacles นะคะ ก็เรียกได้ว่า ราชาเหรียญนะคะ ขึ้นในตำแหน่งกระดุมพระนะคะ เรียกได้ว่าคุณก็เป็นคนชอบเสี่ยงต่อการลงทุนเอาเงินไปต่อยอด ต่อการลงทุนและจะทำให้ได้เงินเยอะมากๆเลยนะคะ การเงินจะเป็นปึกเป็นแผ่นที่มั่นคง และจะประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงมั่งคั่งเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่พวกเราชาว พฤษภนะคะระหกระเหินมานานพอสมควรนะคะ ก็เรียกได้ว่าถึงคราวที่เราจะต้องประสบความสำเร็จบ้างละนะคะ เรียกว่าแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ ทุกท่านก็จะต้องลงมือทำด้วยนะคะ ไม่ใช่พอแม่หมอณัชชาบอกว่าจะประสบความสำเร็จบอกแล้วนั่งอยู่เฉยๆ มันก็คงไม่สำเร็จเนาะนะคะ เพราะทุกอย่างจะต้องได้มาก็จะต้องลงมือทำลงแรงทำนะคะ เท่านั้นเอง ถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ การที่เรานั่งอยู่เฉยๆฟัง คนดูหมอดู ดูแล้วบอกว่าจะประสบความสำเร็จแล้วเราไม่ทำอะไร โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันก็คงไม่มีนะคะ สำหรับในเรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะไพ่สามไม้เท้านะคะ ก็คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงกับเพศตรงข้ามนะคะเพราะเป็นคนช่างพูดช่างเจรจานะคะแต่บางทีตัวคุณเองก็ยังนึกถึงอดีตเรื่องราวเก่าๆนะคะคิดเรื่องเก่าๆไม่เคยลืมเลือนนะคะว่าที่ผ่านมาอาจจะ มีอะไรฝังใจอยู่นะคะไม่ลืมทำให้ฝังลึกนะคะยากที่จะลืมได้ก็มีนะคะก็เรียกได้ว่า บางครั้งนะคะเราอาจจะมองแต่สิ่งที่ไม่ดีก็หันไปข้างหลังนะคะยังมีถ้วยอีก2ใบหรือสิ่งที่ดีๆอยู่นะคะให้เรามองในมุมที่ดีมุมที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปมองมันเนาะเพราะว่าการมองแล้วมันก็จะทำให้บั่นทอนจิตใจของเรานั่นเองนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะในไพ่ ก็เรียกได้ว่า The Moon นะคะไพ่ The Moon นี่ ขึ้นในตำแหน่งปัตตนิจริงๆก็จะรักกันดีนะแต่บางทีเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างปิดบังซ่อนเร้นนะคะและมีความคิดที่จะ ไม่กล้าเปิดเผยนะคะมีปัญหาคาอยู่ในใจมีความเป็นอยู่อย่างที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ที่บางทีพูดไปก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่สบายใจนะคะสู้ไม่พูดเสียดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ ไหน ลองถามหินรูนดูซิว่า หินรูนจะมีตัวแก้ไขอะไรได้บ้างนะคะ หินรูนช่วยตอบข้าเถิดจะมีอะไรเกิดขึ้นช่วยแก้ไขได้ไหมนะคะ หินรูน อีวัสนะคะ หินรูนท่านบอกว่าค่อยๆหาวิธีทางเดินหรือคิดหาวิธีแก้ไข มันมีทางออกนะคะ มันทุกอย่างมันมีทางออกเสมออยู่ที่ว่าเราจะหาวิธีหรือไม่นะคะให้ค่อยๆคิดให้ค่อยๆทำจะต้องผ่านความมืดไปก่อนถึงจะเจอทางสว่าง จะเจออุปสรรคหรือจะเจออะไรที่แย่ๆก่อนถึงจะดีนะคะนับแต่จากนี้ไป นะคะ นับจากวันที่ท่านดูดวงนี้นะคะนับจากที่ว่าท่านเปิดขึ้นมาดูคลิปแล้วเจออันนี้นะคะจากนี้ไปนะคะ ก็เรียกได้ว่า ดูคลิปนี้แล้วนะคะดวงเปิดเพื่อรับรู้จากนี้ไปทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น โอมเพียงนะคะดีแน่นอน1เดือนขึ้นไปถึง3เดือนนะคะทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายลงสำหรับท่านที่มีปัญหาในเรื่อง ที่อาจจะกลุ้มอาจจะเครียดอยู่นะคะ เร็วที่สุดคือ1เดือนนะคะช้าที่สุดคือ3เดือนทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ท่านตั้งใจทำความดีแล้วก็ วางแผนแล้วเดินตามสเต็ปที่เราวางเอาไว้นะคะในเรื่องความรักเราค่อยๆพูดค่อยๆจาเดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปเองนะคะ สำหรับในเรื่องสุขภาพนะคะให้ระวังการดื่มสำหรับคนที่ชอบดื่มนะคะก็จะมีผลกับตับนะคะสำหรับคนที่สูบบุหรี่ก็จะมีผลกับปอดนะคะหรือสายตาในคนที่เล่นเน็ตมากๆเล่นโซเชียลมากๆนะคะก็มีผลกับสายตานะคะ หรือสำหรับท่านที่มีโรคประจำตัวรักษายากรักษาไม่หายหรือหายยากเช่นเบาหวานหรือโรคไตนะคะก็ให้ระมัดระวังในตรงนี้นะคะ ค่ะสำหรับท่านที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพนะคะณชาขอ ฝากแนะนำถ้าหากว่าใครที่มีความคิดที่กลุ้มที่เครียดนอนไม่หลับนะคะขอฝาก หินมงคลนะคะที่สวมใส่แล้วจะทำให้เรานอนหลับสบายหลับลึกนะคะแล้วก็มองโลกในแง่ดีนะคะอเมทริสนะคะช่วยให้ท่านหลับสบายได้นะคะแล้วก็มองโลกในแง่ดีแล้วก็ยังในนี้ยังมีไม้เศรษฐีที่ช่วยเพิ่มความ มั่งคั่งในเรื่องการเงินการทองนะคะหรือว่ามีปัญหาในเรื่องสุขภาพจริงๆนะคะก็ขอฝากนะคะหยกนะคะเป็นหยกพม่านะคะที่สวมใส่แล้วจะปรับความสมดุลของร่างกายให้เกิดหยินหยางที่ balance กันนะคะใส่แล้วทำให้สุขภาพนะคะห่างไกลจากโรคภัยต่างๆช่วยให้ร่างกายของเรา ความหนาวความร้อนมันเสมอกันว่างั้นเถอะไม่ทำให้ร่างกายเกิดอาการวูบวูบวาบวาบอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็ปรับ ให้อุณหภูมิในร่างกายของเราเสมอนะคะก็ส่วนใหญ่นะคะผู้เฒ่าผู้แก่หรือผู้ที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพนะคะเขาก็จะใส่ ในเรื่องหินมงคลนี้นะคะก็จะช่วยท่านได้นะคะ หรือสำหรับใครที่ต้องการนะคะกระตุ้นโชคนะคะกระตุ้นโชค ให้มีโอกาสได้มีโชคแบบฟลุกๆนะคะก็แนะนำยูนาไคนะคะจะช่วยกระตุ้นให้เรา โชคดีแบบฟลุกๆนะคะในนี้ก็ยังมี ช่วยในเรื่องความรักความมีเสน่ห์เมตตามหานิยมสำหรับผู้ที่ค้าขายหรือผู้ที่มีปัญหาในเรื่องความรักนะคะก็จะช่วยได้นะคะ ทุกเส้นนะคะณชาจัดโปรโมชั่นในช่วง ต้อนรับปีใหม่นะคะก็ทุกเส้นเลยนะคะ399 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืม add ไลน์มาหรือว่า add เข้ามาใน Messenger เดี๋ยวณชาจะฝากลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะก็สามารถ add เข้ามาสอบถามได้แล้วก็ add เข้ามาบอกวันเดือนปีเกิดได้เพราะว่าบางท่านนะคะณชาต้องผูกดวงท่านนะคะเพื่อที่จะ ทำหินตรงนี้ให้นะคะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะค่ะ สำหรับการเดินทางนะคะ สำหรับการเดินทางนะคะ ไปไหนมาไหนให้ระมัดระวัง ในเรื่องคู่อริคู่ศัตรูคู่แข่งหรือการโยกย้าย การเดินทางไกลหรือได้เดินทางแบบกระทันหัน แบบไม่ได้ตั้งใจ และในการเดินทางแต่ละครั้งขอให้ใจเย็นๆ ไม่ว่าท่านจะเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างค่อยๆใช้ เรียกว่าอย่าใช้อารมณ์ให้ใจเย็นๆ อย่าวู่วามนะคะ ให้ค่อยๆคลี่คลายในเรื่องถ้าหากว่าเจอปัญหาต่างๆ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ส่วนในเรื่องโชคลาภนะคะ เชื่อว่าชาวราศีพฤษภทุกท่านมีเซนส์แรงนะคะ พอสมควรนะคะ ไพ่ The Hangman ก็เรียกได้ว่ามีเซนส์แรงพอสมควร วางผิดนิดนึง มีเซนส์แรง เรียกว่า ท่าน ก็เรียกว่ารู้อยู่ในใจนะคะ อะไรที่มันแวบเข้ามาในความคิดของเรานั่นแหละนะคะ คือตัวที่ใช่นะคะ มันจะมีความรู้สึกบางทีลึกๆเราชอบตัวนี้ นะคะ ชอบตัวนี้แต่บางทีไปซื้อตัวอื่น อะไรที่มันแวบเข้ามาในครั้งแรกให้ตัดสินใจนะคะ เรียกได้ว่าเชื่อว่าชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ มีเซนส์ตรงนี้อยู่แล้ว มีสัมผัสที่6ก็เรียกว่าเป็นคนที่เซนส์แรงพอสมควรนะคะ ตัวเอง เรียกว่าชอบอะไรก็เล่นตัวนั้นนะคะ ชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้น หรือให้ไปขอพรกับพระกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ท่านเคารพ เรียกว่าขอพรกับพระก็ได้นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในปี 2564 อย่าลืมฝากกด Subscribe นะคะ ท่านที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ หรือถ้าหากว่าท่านฟังแล้วมีความรู้สึกว่าจะช่วยเหลือเพื่อนของท่านได้นะคะ ก็ฝากกดแชร์ไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นค่าครูให้กับแม่หมอณัชชาเนาะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อ จะดูในรายเดือนแต่ละเดือนอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะคลิปนี้เป็นคลิปรายปีเนาะ จะมีแต่ละเดือนว่าในแต่ละเดือนจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับท่านนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในปี 2564 พ้นทุกข์พ้นเคราะห์ประสบความโชคดี มีโชคลาภขึ้นปีใหม่ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ